Jadi bakwan, jadi bakwan, san sanana.
เมื่อเพื่อนผมคุยกับสาว เออวันดีตัวเองทำอะไรอยู่ เราเหรอเราอยู่ริมน้ำ เอ๊ะเอ๊ะ รองเท้ากู เฮ้ยนี่นุชให้เราแต่งตัวอย่างนี้ทำไมอะไรอ่ะเอาเอา เอาตามสบายเลยนุช วันนั้นไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้ เราเหนื่อยใจจริงๆ จับอีกยังผมไม่ผมผมจะมาล้างหน้าเอออืมโอ้
เอ้ย ความทรงจำ
ลูกก็ได้เชื่อมาจากใครวะ อื่นเราก็จับหัวของลูกค้าแล้วค่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ทำอย่างนี้หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็หมุนทีเดียวเลยนะครับอย่างนี้ อันนี้นุชนี่นุชนี่นี่ เอานี่เล่นหน่อยนี่จับไปนี่หมุนนี่หน่อยเร็วนี่เป็นคำสั่งนะ เมื่อตัวผมมีสองบุคลิก เว้ยบางนี่เอามึงสิจับจังมึงสิจับจัง เอามึงสิจับมึงหาเรื่องกูมาเรื่องกูบอกเอาเอา เฮ้ยเอาบางนี่ไม่หาจะได้ไม่หาเรื่องกูบอกเอาเอาเลยมึงเอามึงจะได้มาหาเรื่องกูแม่นบ่
อร่อยอยู่แล้วนุชเมื่อก่อนไม่ยังไม่พอเนาะเลมอนนะเมื่อก่อนวันนี้จะให้เลยกูกินอีกอืม อืมโทษนี้มีอะไรมึงโดนแน่อืมวันนี้ไม่มีอะไรเนาะ อืมอร่อยดีนี่ อืมอร่อยจัง
แล้วนุชนี่มันอะไรความจะต่อยแล้ว เฮ้ถึงที่หมายสักทีอืมวันนี้แหละกูจะกินมึงให้อิ่มเต็มคราบเลย เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วอืมโอ้ปลาดุกเลยตัวใหญ่ซะด้วยอืมวันนี้แหละ กูจะได้กินต้มปลาดุกแซ่บๆอืมมาเลยเออ มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เมื่อผมครบอายุหนึ่งขวบและพยายามจะพูด อ่าว่าไปเลยลูก อืม อืม เออ อืมพ่อเข้าใจแล้ว ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ มีกูเหี้ยแล้ว วืด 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 นี่ลูกจ๋าอ้าปากเลยจ้าได้แล้วครับแม่ให้อะไรผมกินเหรอ
แม่อะไรผมกินเนี่ย อู้ อู้ อู้มันหนาวจริงๆช่วยด้วยนุช โอ้โห โอ้ค่อยๆนะค่อยๆนะ อู้ใครจะไปหาแม่สีนวลมันยากเย็นอะไรเพียงนี้ อู้ ว่าจะได้กินปลาทูอุ้มๆที่อยู่บ้านยายจวนซะแล้วโอ้ โอ้มันหนาวมากโอ้
เอ้ามันมีหูมันสีมากคือหมวกแท้ไหนลองใส่เบิ้ง อ่ะโอ้มือตื้อๆเลย เอ้าเอ้ยนี่เอ้ยเอ้ยไฟปิดไฟไฟปิดไฟไฟปิดไฟค่อยไอ้เปิดไฟเปิดไฟไฟปิดไฟเออเออบัดนี้มาตามค่อยโอ้หิน นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณร้องโอ้เลยทีเดียว คุณก็แค่เอาตีนของคุณมาถูกับหินบนถนน ใช่ครับใครที่เคยมันเจ็บมากๆเจ็บซะจนอยากจะร้องไห้ เมื่อผมลองไปซื้ออาหารที่เปิดใหม่แถวๆบ้านผม
วันนี้ผมจะมารีวิวเฟรนช์ฟรายนะครับ น่าจะกรอบมากครับ อื้อหือ
ไปนะอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลืมตาอย่าพึ่งนี่ลืมตาได้หรือยังใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วเหรอยังเหรอลืมตาได้หรือยัง รถเต็มเลย เออพี่ลูกกูผิดอะไรเรียบร้อยฮะโดนเต็มๆ นี่คือคลิปในตำนาน
บ่ต้องย่านบักอีเอีย กะแม่ย่านแม่ ย่านแมงบ่
เดี๋ยวนะนั่นแม่เองนะไอ้หนุ่ม อ้าวไม่ต้องช่วยด้วยอ่ะ ว่าไงจะรูปหล่อเออเมื่อโค้ชลงสนามเอาละครับเอาละครับหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยตอนนี้โค้ชกำลังจะลงสนามแล้วนะครับตอนนี้โค้ชเราจะโชว์สเต็ปการ ยิงจุดโทษเราจะได้เห็นสเต็ปที่เขาร่ำเรียนมาตั้งแต่เขายังเป็นนักบอลมือโปรเลยครับตอนนี้ระวังได้เวลาเรียบร้อยฮะโอ้ยโคตรเจ็บขาเลยว่ะเฮ้ยบ๊อบมานี่หน่อยโอ้ปลุดโอ้เจ็บขาเลยเยอะอะจุ๊บอะจุ๊บอะอะไรไม่ตลก อืมสบายอืมสบายเอาคำนึงไป อืม มันแซ่บลี เรียบร้อยฮะงานนี้มีร่วง นี่สมัย
อะไรอีมนุษย์ อีมนุษย์
เป็นไงแม่หยอกเลยนะ
อย่าอย่ามือสกปรกมาจับกู
เอ้แม่หยอกนิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่ต้องมาพูด ที่จะทำมันเนี่ย
นะแม่หยอกหน่อย
อย่าเลยมนุษย์
โอ้ไม่ได้ปะ เฮ้ยโอ้โอ้เกือบแล้วเพื่อนผมเป็นคนชอบตูดไอ้เพื่อนขับเลี้ยวซ้ายนะดิเพื่อนเออแบบนี้ละ โอ้ยเป็นไงล่ะเบิ้ลเครื่องรอเบิ้ลเครื่องรอเฮ้ยเฮ้ยเอาหนึ่งสองสามเบิ้ลวันดีจะที่รัก ว้ายในที่สุดก็ชนะสักทีเว้ยยาฮู อ่าเอาไปเอาไปเอา ไอ้สุกหรือยังเอ่ยซาลาเปาฉันโอ้น่ากินจังเลยอ่ะไหนลองจับดูอ้าที่รักที่รักที่รักโอ้ โห